ครับ สวัสดีครับ นะครับ เดือนนี้นะครับเป็นเดือน ธันวาคมนะครับ นะครับเป็นช่วง หลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวผลผลิตเฮาแล้วนะครับ น้ำเริ่มหะหมาด เริ่มลดลงนะครับก็มีการไถกลบฟาง เกิดขึ้นนะครับเพื่อจะ อยากได้ฟางมาเป็นปุ๋ย นะครับเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะครับ ดังนั้น อีกสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เกษตรกรนะครับส่วนใหญ่เราก็อยากไถกลบฟางนะครับ ดังนั้นการใช้อุปกรณ์ จะมาไถกลบฟางก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับบ่ว่าจะเป็นฝานจานฝานพรวนฝาน ว่ากันไปนะครับแต่ บางครั้งบางที่การไถ ก็มีข้อจำกัดนะครับเนื่องจากเศษฟางจำนวนที่หลาย นะครับเหตุให้เป็นอุปสรรค สำหรับการไถนะครับ ดังนั้นนะครับ ทางบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับจึงได้คิดค้นหรือพัฒนาฝานหัวหมู นะครับเพื่อจะเอามาไถกลบฟางเพราะว่าฝานหัวหมู เป็นลักษณะที่ไถกลบฟางได้ ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าจำนวนฟางที่จำนวนที่มาก หรือจำนวนที่หลายนะครับก็สามารถไถกลบได้นะครับ นะครับ เช่นกันครับมื้อนี้นะครับเราได้มาส่งมอบฝานหัวหมูซึ่งเป็นขนาดสองหัว นะครับรถที่ใส่นะครับเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ อยู่ที่ อำเภอเสลภูมินะครับ นะครับอำเภอเสลภูมิห่างจากตัวอำเภอออกมาประมาณสามกิโลนะครับ นะครับสถานที่แห่งนี้เพิ่นกะ น่าจะพัฒนาเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ได้สั่งจองฝานหัวหมู นะครับหรือฝานไถกลบฟางเอามาไถกลบฟางนะครับเพื่อจะ ลดการเผาบ่อยากให้พี่น้องเผานะครับและ ประโยชน์ สำหรับฟางนี่มีมากมายนะครับบ่ว่าสิเป็น เก็บฟาง ไว้ให้สัตว์เลี้ยงสัตว์ปก ต้นไม้ปกของหลายชนิดนะครับ นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นเศษตอฟาง นะครับ เราก็มาไถกลบซะนะครับเพื่อจะ เอาฟางชนิดนั้นมาเป็นปุ๋ยนะครับ ต้องขอกราบขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับผานหัวหมูนะครับมีอยู่สามรุ่นนะครับรุ่นขนาดน้อยนะครับขนาดน้อยก็คือ ขนาดสองหัวที่เหมาะสำหรับรถตั้งแต่สามสิบแรงขึ้นไปฮอดสี่สิบห้าแรงนะครับ และมีขนาดสามหัวขนาด สามหัวน้อยนะครับหรือสามหัวขนาดกลางนะครับ อ่ารถสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดแรงขึ้นไปนะครับ และขนาดใหญ่ก็คือ อ่ารุ่นหกสิบแรงขึ้นไปนะครับ มีรองรับกับแทรกเตอร์กับแรงม้าของเฮานะครับ ดังนั้นลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้าไปครับโรงงานตั้งอยู่อำเภอพระพุทธบาทครับจังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำ คอยพูดคุย อ่าสอบถามรายละเอียดกันนะครับก่อนซื้อก่อนหา อ่าบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับสอบถามกันเข้าไปเพื่อจะ อ่าสอบถามรายละเอียดนะครับว่าดินของเฮาเหมาะสม อาจจะใส่บ่เฮาอยู่โซนใดพื้นที่ใดเดี๋ยวเพิ่นก็จะถามเฮาอีกครั้งหนึงนะครับแทรกเตอร์มีกี่แรงม้านะครับเพิ่นก็จะถามเพื่อจะใส่อุปกรณ์ชนิดนั้นให้มี อ่าประสิทธิภาพแล้วก็สอดคล้องกับแทรกเตอร์เฮาที่กับแรงม้าของเฮาที่ที่มีอยู่นะครับ ครับบริษัท ก็มีอุปกรณ์หลากหลายชนิดครับ อ่าเพื่อจะ รองรับอาชีพทุกอาชีพนะครับชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับ มีอุปกรณ์หลากหลายสอบถามเข้าไปนะครับ อ่ะสำหรับ อ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอขอบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ให้ความสนับสนุนในตัวสินค้า นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าท่านใดนะครับอยากมีคำ อ่าติชมแนะนำนะครับ อ่า ก็เชิญติชมเข้าไปได้นะครับเพื่อจะพัฒนาให้มันสอดคล้องกับพื้นที่ของท่านนะครับ ทางบริษัทเฮาก็จะน้อมรับในคำติชมหรือคำเสนอแนะนะครับ อ่าทุกคำ อ่าต้องขอกล่าวขอบพระคุณการพัฒนาสินค้าจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ก็ อยู่กับลูกค้าเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเพิ่นจะแนะนำว่าอยากได้จุดนั้นจุดนี้มีจุดบกพร่องนู่นนี่นั่นนะครับเพิ่นก็แนะนำเข้าไปเฮาก็พัฒนาแก้ไขกันไปนะครับ